สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ YouTube เซียนเหนือเซียนและเพจ Facebook เรียนหมากรุกด้วยใจรักบายครูพงษ์ มารับชมเกมที่สองระหว่างอาจารย์นกกระจิบเรตติ้ง สองพันหนึ่งร้อย นะครับปะทะกับหน้ากากทุเรียนซึ่งเป็นผู้เล่นทางออนไลน์มีเรตติ้ง สองพัน นะครับผม ในเกมที่หนึ่งเป็นหน้ากากทุเรียนนะครับที่ชนะอาจารย์นกกระจิบไปก่อน มาดูว่าในเกมนี้ถ้าหน้ากากทุเรียนชนะได้อีกถือว่าชนะอาจารย์นกกระจิบไปเลยนะครับ ดังนั้นอาจารย์นกกระจิบหมากขาวจะต้องชนะหน้ากากทุเรียนอย่างเดียวนะครับจึงจะไปเล่นต่อในเกมที่สาม เรามารับชมในเกมนี้และลุ้นเชียร์ไปด้วยกันนะครับว่าอาจารย์นกกระจิบจะกลับมาชนะคู่ต่อสู้ได้หรือไม่เกมที่สองนี้จะสนุกสนานตื่นเต้นขนาดไหนไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับ อาจารย์นกกระจิบเปิดหมากด้วยเบี้ยคอสี่ครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ปูเบี้ยจอห้า อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาคอสาม คู่ต่อสู้ปูเบี้ยชอห้า อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยงอสี่ คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นชอหก อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาคอสอง คู่ต่อสู้หน้ากากทุเรียนพัฒนาโคนขึ้นงอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจส่งเบี้ยสูงขึ้นมาเป็นเบี้ยสูงไม้โยงซ้ายนะครับคู่ต่อสู้พัฒนาเม็ดขึ้นคอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมางอสาม คู่ต่อสู้ปูเบี้ยชอหกไปชอห้า ปูเบี้ยเรียงสามนะครับ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาชอสอง คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นชอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาจอสอง คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นชอช้างหก อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยชอสี่ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจส่งเบี้ยสูงหน้าโคนขึ้นไปเรียกว่าเบี้ยสูงมรณะ อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยริมครับ จะกินตัดเบี้ยของคู่ต่อสู้ฝ่ายคู่ต่อสู้จะต้องใช้โคนกินนะครับเพราะว่าเรือจะขาด คู่ต่อสู้จึงตัดสินใจหลบเรือนะครับมาที่ตาชอแปด อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาจอสี่ตั้งแท่นครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจทำลายโคนของอาจารย์นกกระจิบทิ้งนะครับด้วยการกินแลก อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมากิน คู่ต่อสู้นำขุนขึ้น จอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดขึ้นมางอสอง คู่ต่อสู้ปูเบี้ยขอห้า อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาคอสอง คู่ต่อสู้ขยายเม็ดขึ้นขอไข่หก อาจารย์นกกระจิบบุกคู่ต่อสู้ด้วยการกินแลกเบี้ย คู่ต่อสู้ใช้เบี้ยขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาเกาะกินโคนครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมาผูก อาจารย์นกกระจิบนำเรือที่กอหนึ่งมากดขุนคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้หลบขุนจากตากดนะครับและมาผูกโคนไว้ ในจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบชิงบุกคู่ต่อสู้ก่อนด้วยการกินแลกกับเบี้ยสูงครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้เบี้ยที่ชอห้าขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมาแลกกับเบี้ยสูง เพื่อนำตัวหมากขึ้นมาบุกนะครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินเม็ดหงายไล่โคนอาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมากิน คู่ต่อสู้ส่งเม็ดขึ้นไปคอห้า อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยชอสามขึ้นมาชอสี่ จะบุกหน้าขุนของคู่ต่อสู้นะครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินเบี้ยที่คอสี่ อาจารย์นกกระจิบกินตอบ คู่ต่อสู้ปูเบี้ยกอห้า เตรียมที่จะนำม้าขึ้นนะครับ อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยขึ้นมาโจมตีโคน ฝ่ายคู่ต่อสู้ปักโคนขึ้น อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุก ฝ่ายคู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ตาจอแปด อาจารย์นกกระจิบหงายเบี้ยไล่โคน ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้โคนกินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายกินแลกกับเบี้ยคว่ำ เตรียมนำม้ามารุกคาดนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือนะครับมาป้องกัน อาจารย์นกกระจิบส่งม้ามารุกครับ บังคับคู่ต่อสู้ใช้เรือกิน อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายเข้ามากิน ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินแลกกับเบี้ยที่งอห้า อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาจับกินโคน ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยโคนกลับมา อาจารย์นกกระจิบนำเรือลงมารุกจนครับผม เป็นท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับเป็นฝ่ายชนะหน้ากากทุเรียนซึ่งมีเรตติ้ง สองพัน ไปได้ คะแนนของทั้งสองฝ่ายกลับมาเท่ากันนะครับ ต้องมาสู้กันต่อในเกมที่สามถ้าในเกมที่สามยังไม่มีผลแพ้ชนะคือเสมอกันนะครับจะต้องสู้กันต่อในเกมที่สี่นะครับ จะลดเวลาเหลือฝ่ายละสามนาทีนะครับผม คอยลุ้นเชียร์คอยติดตามคอยรับชมนะครับท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกท่านสนุกและมีความสุขกับหมากรุกไทย หากชื่นชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับครูพงษ์ด้วยนะครับ ครูพงษ์ขอขอบคุณท่านอาจารย์นกกระจิบและหน้ากากทุเรียน ซึ่งเป็นผู้เล่นทางออนไลน์เป็นอย่างสูง ที่ท่านทั้งสองได้ต่อสู้ในเกมนี้ไว้ ทำให้พวกเราได้มาศึกษาได้มาเรียนรู้ เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาฝีมือ ได้ความสนุกสนานเพลิดเพลิน อีกทั้งเป็นการอนุรักษ์กีฬาหมากรุกไทย ให้คงอยู่คู่กับประเทศไทยของเราตลอดไป สำหรับคลิปนี้ครูพงษ์ขอลาทุกท่านไปก่อน ไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ